น้ำท่วมชัยภูมิปี 2564 เดือนนี้กันยายน เพีย เป็นไงล่ะ10 ล้อ ท่วมล้อเลย คุณนะ <laughs> ครึ่งเอวเลย น้ำท่วมชัยภูมิห้าแยกโนนไฮเวลานี้ โอ้ยกระมังใครเฮ้ยมาเอาด้วยเนี่ย นะลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องแล้วไม่ใช่เขาใส่เงินมาเนี่ย ดูนะ นะ แหม่ นะขวดเบียร์ก็มีวะ ปี53นี่ไม่ท่วมขนาดนี้ด้วยนะ เมื่อ5 ปีที่แล้วก็ไม่ท่วมขนาดนี้ ขยะลอยน้ำ อันนี้คือห้าแยกโนนไฮ โรงเรียนสุนทรพัฒนา เห็นตาแลไหมตาแลอยู่ข้างในนู่น คุณนะ เห็นป้อมตำรวจไหม ป้ายจราจรนะเห็นไหม โอ้โหแม่เจ้า นู่นเห็นไหมอยู่ข้างในนู่นนะ กำลังเข้ามา ครึ่งเอวอ่ะ กูมาทำอะไรทีนี้ <laughs> ถึงขีโพกูเลยวะ เห็นรถคันนั้นไหมนั่น มีใครเห็นไหม นี่นน่ะรถเก๋งคันนั้นน่ะท่วมมิดซีรีส์ปะ โอ้ย ดูนะ เอารถออกไม่ทันนะบางคนนะ เสียวกระแสไฟ ตอนนี้กำลังเดิน เสียวตกท่อก็เสียว แต่พี่โน้ตมันเดินไปแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ตก รอด โอ้โห หนทางอีกยาวไกล แล้วก็เชี่ยวมากเลยนะ อันนี้หยุดรถเก๋งคันนี้จอดอยู่บนฟุตบาทแล้วเนี่ยโอ้น้ำโคตรเชี่ยวอ่ะ เอาเลยกูอ่ะบันนะ หาแต่ไลฟ์สดอยู่ ไม่ใช่ไลฟ์สดนั่นน่ะ อันนี้นนทไทยซอย2โอ้ เอวนะครับเนี่ยเอวนะครับ เมื่อกี้นี่เห็นงูด้วย เยเตด คุณนะ โอ้น่าดูทำไม น้ำท่วมบ้านเข้าบ้านเขาเบิด นะ เป็นตาย่าน น้ำก็อย่างแรงนี่นะดูมีกระแสไฟด้วย เราเดี๋ยวตั้งใจเดินก่อนสักหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย ชาวบ้านเขาโหดากัน ดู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 แม่งขับรถดูนะ มันก็ต้องลุยหน่อยเว้ยเฮ้ย จะกี่ว่ายังไง
พ่อใช่ไหม
ถ้ามันท่วมหม้องนั้น บ้านเขาก็มิดเลยล่ะ
ได้ ยกขึ้นได้ด้วยยกเอาวางแม่ดูจ้ะ มันจะมีมันเสียเลยแล้วก็ยังค่อย ว่ากัน มันหน่อยๆก็ย่างหน่อยๆละป้าไปตรงไหนดันกระจุกไปเลย ต้องเอามาวางอีกทีนึง มามา
ร้านเสริมสวยริมน้ำ
บรรยากาศโคตรดี
ใครจะตัดผมก็มาเด้อ
เห็นไหมเครื่องทองอ่ะ
นู่นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ กู้ภัยก็ทำงานหนักกันซะเหลือเกิน น้ำท่วม มาจากกาฬสินธุ์มาสั้น มาไกลเถอะ นะ มูลนิธิสว่างกาฬสินธุ์มาช่วย เอาสู้ไปด้วยกันขึ้นมาเนี่ย แดกข้อรถมอไซค์วะ เห็นป่ะ <laughs> อันนี้ดูดีๆนี่มาจากหนองคาย มาช่วยเราขอบคุณ เดินมา
ว่ากูมาไหนแต่ว่าเอาตีนข้ามหนาไปก่อนได้เด้อ ค้ำมาตีค้ำ เป็นชั้นแล้ว
อันนี้ระวัง
ตรงนี้นะป้านะ ระวังสะดุดนะ โอ้ยสามรอบนี่เปีย โอ้ย
สามรอบสองเกือบหัว
สามรอบเนี่ย
เขาอยู่เขาที่ไปนั่งเขาก็เกรงใจเขานะเดี๋ยวตัวเขา
เดี๋ยว
ไปทางนู้น
อ่ะยกมือหน่อยสวัสดีค่ะสบายดีคุณมาทำอะไรที่นี่ชัยภูมิห้าแยกเมืองไทยที่นี่ห้าแยก
เย็นเย็น
เย็น เย็น เย็นไปหมดเลย
ทะเลเทียมหน่อย
มอเตอร์ไซค์มี นี่มันหกทุ่ม
ทะเลเทียมอุ้ยแม่ แม่ขึ้นตามจริงมันตามจริงมันถึงร้อยนิดก่อน ตอนประมาณมันถึงร้อยเลย
มาแล้วลูก
ตอนนี้มาแล้วถึงกระตุกไป
กรุณาขับช้าๆค่ะ
อ้าว
ไม่ทันแล้วครับ
เอวคุณเนี่ยนะหาว่าด้วยเนี่ย
แต่ก็ที่เข้าบ้านที่เขา
นี่ขนาดยืนบนฟุตบาทนั่นน่ะ
แต่ละคืนเนาะ
ข้างล่างนี่บกเลยอ่ะ อันนี้คือฟุตบาทก็ได้
คือข้างหน้าพวกพี่กับน้องตัวหนักกว่าเราเรา
หนึ่งระวัง ลงไปแล้วค่ะ
โอ้
ดูว่ามันสูง
ที่บกเลยเหรอ
เนี่ยมันจะลง
โอ้อย่าลงมาเลย
ที่เขาเหยียบเสาไฟฟ้าไป
อย่าลงไปเลยมันแรง น้ำมันแรงไปแอบไปต้องแอบ
แล้วข้างหน้ามันมีนั้นเนี่ยมันมีที่ดินที่อยู่
เอาใช้ก็ใช้
แล้วเราต้องกลับนะเพราะว่าทางโรบินสันเขาไม่ให้ไป เขาต้องกลับทางเก่าเลยเราไปทางเอีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังไอ้บ้านหมอจะปูกระเบื้องแล้วจะลื่น
มันมีกระเบื้องเนี่ยแม่บ้านหมอ
ด้านหมอปูกระเบื้องระวังลื่น
อันนี้หลุดไปแล้วเนี่ย
อะไรลูก
เนี่ยอันนี้มันมีแนวกั้นอยู่ตรงนี้
น้องมันกระ
ไป
แทก
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ข้างหน้าแล้ว
จำได้ไหมที่เราเอาตู้ไอ้นี่มาใส่ไว้อะตู้อะไรวะใส่กับน้ำเลยเนาะ
พอน้ำลดอ่ะ
แม่งานเบื้องเนี่ยทางซ้ายมันเนี่ยมันมีบันไดเต็ม
ระวังเด้อ
ระวัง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 
มันเป็นบ้านหมอปูกระเบื้อง จะลื่น
ช่วยอะไรค่ะ
เอารถก็อย่าขึ้นไปยืนบนนั้นดิลูกจะกินลงไปเหรอปลั๊กไฟหม้อแปลงหม้อเปลืองลงมา
มันจะลื่นลงมาไหมลูก สายไฟเห็นไหมลูก ต้องแบบเดินต่อชีวิตนะ เดินต่อส้นก็เลยนะบอกอ้าวน้ำมาใช่ไหม
ระวังเด้อตรงนี้เด้อ
ระวังระวัง
ลึกมาก
เฮ้ย
นี่
ไปไม่ได้เหรอ
มาได้มาเดินตามตูดมาเนี่ยตรงนี้นะ
อย่าลงนะใช่ไหม
เฮ้ยจากห้องสุดไม่ใช่
โอ้ โชคดีโชคดี
ข้างหน้าก็มีข้างหน้ามี
ระวังนะ
ระวัง
ดูดูดู
ข้างหน้ามันมีบันไดอีก
อย่างนี้ด้วยนะพ่อคนเดียวมันมีความสุข
เป็นหิน
เออลุงตั้มน่ะระวังโอ้แต่ลุงตั้มตกก็ไม่เป็นไรหรอก
ลูก
เพราะขายาว
มันมีอันนั้นมันมีบันไดตรงเนี้ย
ตรงนี้มีบันไดเด้อ
ตรงนี้มันหลุมเลยเด้นี่
เอ้ยตรงนี้มันมีป้ายแม่ตรงนี้มันมีป้าย
หลุมท่อเลยเด้นี่
เอา
แม่
เออหลุมท่อนั่นแหละ
เนี่ยตรงนี้เป็นป้าย
ไปมันเป็นป้ายเนี่ย
มาเร็วๆด้วย
เพราะตรงนี้มันเป็นป้ายไหม
มานะระวังตรงนี้นะยกขาสูง
ตรงนี้สะดุดนะป้ายกขาตรงนี้ตรงนี้
ป้าย
ทำหน้าเลยเอาขาคำไปตรงตกไปเลยไปเลยไป
เอาขาแย่ไปน้ำมันฟุดๆๆเลย
เลยไปเลย
อ้าวนี่เป็นบันได
แล้วก็ตรงนี้เป็นบันไดตรงนี้ระวัง
ไปเดินไป
เฮ้ยระวังระวัง
ไป ลงไป
หนึ่งไม่ต้องไล่แล้วแหละพี่ว่า
ดูหนังแม่เพราะแม่มืดเพราะไว้น้ำเป็นที่แม่ว่าพวกเป็น
อะไร
ไม่ต้องไปแล้วแหละ
นั่นแหละขึ้นแม่ลูก
ได้ได้
ถูกแล้วนะไม่หยุดเลย
เนี่ยขึ้นเนี่ยขึ้นเหยียบเนี่ยแล้วยางอ้อมไปเลยไปเหยียบขึ้นแม่หรอมันมีหลุม
ระวังตกนะ
โน่นโน่นโน่นดูปลั๊กไฟมันมีตันตัดปลั๊กเลย
นี่
ไม่ไร
บอลอย่างเงี้ยไปย่างที่ใต้หลายมันมีหลุมนี้อีก
นี่กี่ฟุตบาทบันไดเราเสมอกันเลยไหม
บอลข้างหน้าครับมันมีหลุมอีกครับ
บันได เออมันมีหลุมอีก
เนี่ยหลุมอยู่ตรงเนี้ย ใหญ่แม่ยังไปย่างคิดใต้อะไรเนี่ยหลุมเนี่ย
เราจะจับระวัง
เนี่ยหลุมแบบเนี้ยเนี่ย
มันเป็นสายไฟสังเกต
เนี่ยหลุมเนี่ยตรงมายืนเนี่ยมันที่หลุมเนี่ยย่างอะไรย่าง
นี่
ไอ้ป้ามัน
<laughs>
มันเป็นเรื่องของเขา
คราวนี้เป็นบันไดนะ
อันนี้เป็นบันไดเลยเด้อค่ะ รถไหลไปได้ดำน้ำค่ะเด้อดำน้ำแล้วบันไดนะคะบันไดนะคะหลายขั้นอยู่นะคะ
อ้าวระวังลงฟุตบาท
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟุตบาท อุ้ยแม่
นี่ฟุตบาทอยู่นี่
ตรงนี้ก็เป็นฟุตบาท
<laughs> โอ้ยเมื่อยขา กี่โมงแล้วตอนนี้ นี่คือขาออกนะครับ เฮ้ย เมื่อยขาโอเคซ้ำนี่ละ
ปีก็น่าจะเลื่อนรถ